สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮะ พุทราพันธุ์สามรสแสงทองครับ ทาบติดดีแล้วครับใช้ตอพุทราป่านำมาทาบฮะ มีสาขาหนึ่งและสาขาสองจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดเพชรบูรณ์ แตกยอดดีแล้วครับ ปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮะพร้อมส่งครับ สวยๆฮะปลูกได้เลยครับ สามรสแสงทองฮะชีพพันไม้ไร่คงไทยครับ ต้นสูงอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนนะฮะสี่สิบเซนถุงเล็กนะครับ เป็นดินป่าชาย ป่าชานเมืองฮะจะใช้ดินเหนียวนะครับผมเวลานั้นก็ รดน้ำให้โชคครับให้ดิน ให้ดินนิ่มๆก่อนแล้วค่อยลงปลูกครับ ลงปลูกได้เลยฮะ ปีใหม่ก็ได้กินแล้วฮะถ้าปลูกช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเขาดกมาก ผลของเขาจะได้ใหญ่ๆครับ เขาดกจริงๆฮะไม่ใช่ดกเล่นๆนี่ก็เก็บมาหลายรุ่นแล้วครับ อู้นะครับ ใหญ่ๆเลยครับ
ปล่อยห่วมเถอะว่าบัดทีนี้ว่าเอาสิยอมทิ้งแล้ว
เหลืองอ่องตองเลยฮะ เหลืองอ่องตองเลยครับกำลังอร่อยเลยครับช่วงนี้
เออก๋วยเตี๋ยวได้กินแล้วทีเนี้ย
ไร่คงไทยสาขาสองนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์
ทำใจครับผม ค่ะ ทำใจไว้หน่อย
แบบนี้นะฮะแบบนี้สี่สิบกว่าลูกโลนะฮะสี่สิบสอง สี่สิบสามลูกโล
อันนี้ถือว่าอันอย่างรู้บ่อันมันดกหลายๆนะ
อันนี้ใช้ไซส์กลางครับ
อันนี้ส่งจากน้ำท่วมมาทาดปุ๋ย
ไซส์กลางอันนี้ไซส์ใหญ่ฮะ
ทาดปุ๋ยนะ
นี่ไซส์ใหญ่
มันมัน
ไร่คงไทยขอขอบคุณครับติดตามรับชมนะฮะ ต้นพันธุ์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮะ มีจัดส่งครับผมติดต่อสอบถามได้ครับ ชีพพันไม้ยินดีให้บริการครับ